ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะชาวราศีเมถุน นะคะ ถ้าคุณมีโปรเจกต์มีโครงการ คุณอยากทำงานอะไร คุณอยากค้าขายคุณอะไร คุณอยากลงมือทำเกษตร ทำไร่ ทำสวน ทำอะไรก็ตาม ให้เริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก่อนนะคะ ไม่อยากให้ชาวราศีเมถุน คือคิดการใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าคุณคิดการใหญ่เกินไปบางครั้งด้วยกำลังกำลังทรัพย์กำลังความรู้ความสามารถเราอาจจะ ทำได้ไม่ดีพอนะคะทำได้ไม่ดีพอนะคะ ไม่ว่างานหรือธุรกิจใดก็ตามที่คุณอยากทำนะคุณอาจจะเสนอเสนองานทางเจ้านายทางผู้ใหญ่ทางผู้บริหาร แต่คุณควรดูขอบข่ายให้มันที่คุณสามารถควบคุมดูแลและจัดการได้นะคะ คุณอย่าเอาที่มันใหญ่เกินไปใหญ่โตเกินไปนะคะ ขอบข่ายมันเยอะเกินไป บางครั้ง คุณจะควบคุมมันไม่ได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ธุรกิจก็เหมือนกัน คุณมีโปรเจกต์โครงการจะขยงขยายหรือนำสินค้าอะไรใหม่มาขยายเพิ่มมา เพิ่ม เพื่อเพิ่มฐานลูกค้าหรือเพื่อขยายธุรกิจของคุณอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณเริ่มจากนำมาเพียงเล็กน้อยก่อน ไม่อยากให้คุณเอาไป ทำเยอะทำเยอะนะคะ ถ้าคุณทำเยอะ ทำเยอะบางครั้งบางครั้งนะคะ การที่คุณทำมันใหญ่เกินไปกำลังทรัพย์คุณไปหมุนมันไม่พอมันหมุนไม่ทัน นะคะหรือแม้แต่เวลาของคุณก็เหมือนกันคุณต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันบางครั้ง นะคะ คุณเลยอาจจะประสบปัญหาได้มีโอกาสประสบปัญหาถ้าคุณทำใหญ่เกินตัวนะคะงานธุรกิจโครงการโปรเจกต์ทำไร่ทำสวนทำนาทำอะไรก็ตาม นะคะ โปรเจกต์ให้มันพอดีพอเหมาะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนนำสินค้ามาขายไม่ใช่ว่า คุณยังไม่ทำการตลาดเลยแต่คุณสั่งสินค้าตู้มมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะกระจายสินค้าออกยากให้ทำการตลาดก่อนเริ่มจากค่อยๆนำมาเล็กๆน้อยๆได้ผลกำไรนิดหน่อยก็ ช่วงแรกๆก็อดทนไปก่อนลองตลาดไปก่อนมันจะได้ไหมมันจะผ่านไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อยากให้ หลงจินตนาการวาดฝันวาดวิมานเกินไปนะคะให้ใช้หลักความเป็นจริงค่อยๆเริ่มจากเล็กๆน้อยๆค่อยๆขยับขยาย ไปสู่ใหญ่โตนะคะชาวราศีเมถุนเรื่องงานธุรกิจนะคะ เน้นเน้นเน้นริเริ่มริเริ่มเริ่มทำ นะคะเน้นริเริ่มเริ่มทำลงมือเลยนะคะ ถ้าคุณคิดจินตนาการไว้ใหญ่โตขนาดไหนก็ตามหรือจะเล็กน้อยกลางขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ริเริ่มไม่ลงมือทำมันก็จะยังไม่เห็นผลนะคะคุณก็จะหลงอยู่ในวนอยู่ในจินตนาการวิมานอยู่เช่นนั้นไม่ไม่นะคะตั้งสติ แล้วมองทุนทรัพย์ที่มีอยู่กำลังที่มีอยู่จะสามารถเริ่มต้นได้เล็กกลางใหญ่ขนาดไหนดูความรู้ความสามารถทางเงินทุนกำลังทรัพย์ของคุณด้วยนะคะชาวราศีเมถุนเน้นหลักๆเลยคุณควรลงมือทำเองจะดีที่สุดอย่าพึ่งไปหวังพึ่ง ลูกน้องพนักงาน หรือบริวาร นะคะคุณเน้นคุณลงมือทำด้วยตัวเองก่อนอันดับแรกคือเหมือนคุณต้องนำทางปูทางให้ลูกน้องให้พนักงานให้บริวารเขาเห็นก่อน เขาถึงจะทำตามคุณนะคะคุณต้องมีมานะอุตสาหะ นะมานะอุตสาหะภาคเพียรพวกเนี้ย ต้องมีนะคะต้องมี นะคะถ้าคุณทำลงมือทำแล้วคุณหยุดระหว่างทางคุณจะไม่เห็นผล ไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจก็ตาม นะคะ คุณค่อยๆทำเริ่มจากเล็กๆยังไม่อยากให้ทำใหญ่นะเพราะว่ามันจะเกินกำลังคุณนะคะถ้าใหญ่เกินไป คุณชาวราศีเมถุนคุณจะมองออกอยู่แล้วถ้าพูดว่าอย่าทำเกินกำลัง คุณจะรู้กำลังทรัพย์ความรู้ความสามารถคุณอยู่แล้วว่าคุณจะควบคุมได้ขนาดเล็กกลางใหญ่ขนาดไหนนะคะคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง คุณจะมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ด้วยเองนะคะชาวราศี เมถุนหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ บางครั้งใครอยากกลับไปทำไร่ทำสวนก็ได้นะคะไปทำธุรกิจไม่มันปลูกปลูกพืชเกี่ยวกับพืชพืชผักสวนผลไม้การเกษตรทำไร่เงี้ยถ้าคุณบริหารจัดการทรัพยากรคุณได้ดีพอนะ ได้ดีนะ คุณมีโอกาสสุขสบายกว่าการที่คุณไปเป็นลูกจ้างเขาอีกเป็นพนักงานโรงงานหรือพนักงานบริษัทอีกถ้าใครมีที่มีทางนะคะหรือแม้แต่เช่าที่เช่าทางก็ต้องหาที่มันถูกหน่อย อย่าเอาแพงอะไรเงี้ยเพื่อทำปลูกพืชไร่พืชสวนพืชผักอะไรก็ตามทำการเกษตรอะไรก็ตามเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรเงี้ยก็ตามนะคุณต้องจัดการบริหาร ทรัพยากรที่มีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดหรือแม้แต่หาวิธียังไงก็ได้ให้เพิ่มมูลค่าให้มันอย่าให้มันเสียเปล่า นะคะทรัพยากรที่คุณมีอยู่ในมือนะคะชาวราศีเมถุน คุณจะสร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ด้วยตัวเอง นะคะ ถ้าคุณปล่อยวางเรื่องจินตนาการวิมานวาดฝันวาดวิมานหลงอยู่คุณปล่อยวางตรงนั้นได้คุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ นะคะเงินจะมีเข้ามาให้คุณใช้จ่ายสุขสบายนะคะช่วงแรกคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำหน่อยแต่ต่อไปมันจะคุ้มค่ามันจะเห็น มันจะเห็นผลผลิตแล้วคุณจะนั่งสุขสบายอยู่ บน รายได้ที่เข้ามาชีวิตคุณจะสุขสบายมากการเริ่มต้นริเริ่มมันอาจจะลำบากแต่ต่อไปคุณจะนั่งรอรอผลผลิตรอผลประโยชน์นะคะมันจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากตรงนั้นเก็บเกี่ยวผลผลิตจากตรงที่คุณลงแรงเหน็ดเหนื่อยไปคุณก็จะนั่งรอรับรายได้อย่างเดียวประมาณนี้จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณตลอดนะคะเรื่องการเงินแต่คุณต้องริเริ่มลงมือทำแล้วก็ต่อเนื่องอย่าหยุดระหว่างทางถ้ามีปัญหาอุปสรรคหาวิธีพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะคะว่าจะทำยังไงนะคะไม่ใช่ว่าลงทุนอันนี้ไปแล้วเจอปัญหาอุปสรรคหยุดเริ่มทำมันใหม่ดีกว่าไม่ใช่ นะคะหาวิธีพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงว่าจะทำยังไงจัดโปรโมชั่นอะไรก็ว่ากันไป นะคะ ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักชาวราศีเมถุน คือเรื่องความรักอันดับแรกนะคะ คือ บางครั้งคุณตั้งสเปคคนที่จะเข้ามาโดยเฉพาะคนโสดคนโสดนะคะคุณตั้งสเปคคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้าง สูงหรือเปล่านะคะสูงเกินไปหรือเปล่า อยากให้คุณนึกถึงหลักความเป็นจริงด้วยนะคะว่าคนเรามีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยอะไรเกินไปถ้าคุณตั้งสเปคสูงก็เหมือนคุณสร้างกำแพงให้กับตัวเองค่อนข้างสูงนะคะถ้าใครยังอยากมีคนรักอยากมีครอบครัวอยากมีคู่ครองนะคะลดเพดานการตั้งสเปคลงหน่อยนะโดยเฉพาะคนโสด หรือแต่ใครหรือใครจะไม่ลดก็ได้ไม่ลดก็ได้นะไม่ลดก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันคุณตั้งคุณต้องการตั้งสเปคสูงๆไว้ไม่ว่ากันนะแต่มันอาจจะได้ช้าหน่อยอะไรเงี้ยช้าหน่อย แต่ถ้าถ้าคุณตั้งสเปคแบบกลางๆไว้นะคะยืดหยุ่นไว้อะไรอย่างเงี้ย เขาเข้ามาแล้วค่อยมาปรับเปลี่ยนพูดคุยกันปรับทัศนคติกันคุยกันมันอาจจะ ทำให้คุณไม่ต้องเป็นโสดนาน นะคะชาวราศีเมถุนเลือกเอง ว่าอยากได้คนแบบไหน มีคนโสดนะคะมีโอกาสที่คนจะเจ้าชู้เข้ามา เจ้าชู้เขาก็ค่อนข้างจะมีค่อนข้างฐานะดีหน่อยไม่ถึงกับร่ำรวยหรอกแต่เขาก็ ถือว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะเข้ามาระวังถ้าคุณ ตาไม่ดีอาจจะเจอคนเจ้าชู้เจ้าชู้มากเลยนะคะ ระวังชาวราศีเมถุนคนโสดมีโอกาสได้พบคนเจ้าชู้เข้ามาคนดีๆก็มีเข้ามาเช่นกันแต่คุณอาจจะต้องเจอคนเจ้าชู้เข้ามาก่อน แต่มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่คุณไม่อยากเจอคนเจ้าชู้คุณเลยตั้ง เงื่อนไขข้อแม้กำแพงไว้สูงนิดนึงมันก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณนะคะเลือกตัดสินใจพิจารณาเองนะคะถ้าคุณตั้งกำแพงไว้สูง นะคะ บางครั้งมันก็ไม่ได้แสดงออก มันก็ไม่ได้บอกว่าผลลัพธ์ที่มันจะได้มันจะดีเสมอไป สิ่งที่ดีที่สุดใช้เวลาในการศึกษากันนะคะดูใจกันดูพฤติกรรมดูการกระทำกันแล้วก็อย่าใช้ใจในการมองใช้สมองใช้ความคิดใช้สติปัญญาใคร่ครวญพิจารณาว่าเขาเป็นอย่างไรข้อดีข้อเสียเขาเป็นอย่างไรเหมาะสมที่จะเดินด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมหรือว่าควรหยุดนะคะความสัมพันธ์คุณเลือกเองชาวราศีเมถุนนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ บางครั้งบางครั้ง คนที่มีคู่ กับคนที่แต่งงานนะคะก็มีโอกาสทั้งที่แบบว่าไม่ค่อยสบอารมณ์กันก็มีนะคะ คือถ้าแบ่งแบ่งไปในทิศทางที่เกี่ยวกับความรักที่ไม่ดีคนที่มีคู่แล้วก็แต่งงาน นะคะอาจจะบางครั้งคุณคาดหวังในตัวคู่ของคุณแฟนของคุณสามีภรรยาของคุณมากเกินไปหรือเปล่า นะคะถ้าคุณคาดหวังเกินไปบางครั้งมันไม่สมหวังคุณอาจจะเศร้าเสียใจก็ได้แล้วก็อีกอย่างนึง มีโอกาสที่จะผิดศีลข้อสามระวัง ห้ามผิดศีลข้อสามนะคะผิดศีลข้อสามศีลข้อสามเนี่ยจะนำพามาซึ่งปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตของคุณให้เพิ่มมากขึ้น นะคะให้เพิ่มมากขึ้นดังนั้นอย่าอย่าทำ มีโอกาสที่คุณจะผิดศีลข้อสามด้วยแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะตั้ง ความคาดหวังไว้กับคู่ของคุณไว้เยอะด้วยนะคะแต่ถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้คาดหวังอะไรกันมากนะคะก็จะพบคู่ที่ค่อนข้าง เขาเป็นคนค่อนข้างขยันทำมาหากิน แบบ Family Man อะไรอย่างเงี้ย Family Woman เขาก็จะเป็นคนรักครอบครัวตั้งใจทำมามุ่งมั่นทำมาหากินสร้างชีวิตคู่สร้างครอบครัวไปด้วยกันก็มีก็มีโอกาสนะถ้าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหาคู่ของคุณจะเป็นคนค่อนข้างขยันหมั่นเพียร หารายได้เข้ามาในครอบครัวเยอะเก่งดีเก่งมากถ้าคู่ไหนที่ไม่ได้มีปัญหานะคู่ของคุณจะค่อนข้างขยันหมั่นเพียรหารายได้ทุกช่องทางอาจจะทำยังไงให้มีรายได้เข้ามาในครอบครัวให้มากขึ้นนะคะเหมือนคุณต้องการเหมือนเขาต้องการที่จะสร้างครอบครัวสร้างชีวิตคู่เขาต้องการวางรากฐานให้ดีเรื่องสำคัญที่สุดในเรื่องครอบครัวก็คือการเงินเขาพยายามทำทุกอย่างทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้รายได้เข้ามาในครอบครัวนะคะส่วนคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไปด้วยดีคู่ที่มีปัญหาคาดหวังในตัวกันเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะเจ้าชู้หรือมีมือที่สามเข้ามาหรืออาจจะผิดศีลข้อสามระวังนะคะ สำหรับคลิปนี้ชาวราศีเมถุนนะคะหมั่นทำบุญ รักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอหนุนนำให้ดวงชะตาของท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆและก็ประสบความสำเร็จในชีวิตชิดนี้คลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ